นี่
นี่ อย่างนี้ไม้ 80%
ครับ
ใช่ไหม หรือว่าบางคนก็เรียกว่าไม้จบใหม่
ไม้จบใหม่ก็คือจบแล้วล่ะ
จบแล้วล่ะ
ก็พอก็คือ
ไปซ่าได้อะไปอวดใครก็ได้
พอใจระดับหนึ่ง แต่ถ้าเอามันเนียนกริบกว่านี้ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งเพื่อน
เนียนรอให้ก้อนมันแน่นกว่านี้รอเมฆมันแน่นกว่านี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเขาเรียกอะไรเมฆมันเพิ่งเริ่มตั้งเขา
นี่ก็จบแล้ว
นี่ก็คือทานุกิ
ดีดีระวังข้างหลัง นี่
นี่ก็คือทานุกิ
ระวังข้างหลังจริง
ตัวนี้ใช้ระบบฝังนะ ฝัง
ฝังหยอดเข้าไปใช่ไหม
หยอดเข้าไปเลย ใช่ไหม
ครับ
เห็นเป็นอย่างนี้ก็จริง เราก็ต้องมโนแล้วเฮ้ยไม้ตัวนี้
มาเอา มาพลิกดูเอียงดูนะ
ท่าไหนวะเฮ้ยลงไปนอนได้ไหม วางแตะขอบกระถาง ได้ไหมพอได้ปุ๊บนี่ฝังไหนวะ ใช่ไหมฝังหน้านี้ ได้ อย่างนี้ไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องตอบโจทย์ได้ว่า
ครับ
ในอนาคตไม้ตัวเนี้ย จะต้องอยู่ในภาชนะ กลม บาง หรือ แปดเหลี่ยม
ครับ
บาง แล้วมันจะได้โชว์ขึ้น เห็นไหม
ก็คือเลือกกระถางให้เหมาะกับไม้อะ
ใช่
ครับเพื่อนๆไปไม้ทรงนี้ไปใส่อีกทรงนึงมันก็
ใช่
ไม่สวย
ใช่
ถ้ามันไม้แล้วกับกระถางเข้ากันมันจะส่งไม้ทันที
คือมันต้องคิด เผื่อไว้ให้หมดเลยอ่ะ
เนาะการเลี้ยงบอนไซถึงบอกไม่ง่ายนะเพื่อน
คิดเผื่อไว้ให้หมดเลย
<laughs> ดูมันง่าย
นี่เห็นไหมเนี่ย นะเวลาบ่มไม้เนี่ยพี่ต๋องเนี่ยจะจินตนาการเผื่อกระถางหมดเลยว่า
ค่ะ
สร้างไม้ต้นนี้ ต่อไปเนี่ยกระถางไม่ใช่ใกล้เคียงแบบนี้
ครับผม
แต่จะต้องสภาพดีกว่านี้
นี่คือกระถางเลี้ยง
กระถางเลี้ยง
ยังไม่ถึงกระถางจบ
ครับ
ก็สวยและไม้จะขึ้นทันทีนะเพื่อนๆเนี่ยครับซากเนี่ย
เนี่ย มันใกล้แล้ว เนี่ยเห็นไหมว่าไม้พอไม้มันแรงเห็นไหม
ช้าช้า ช้าช้า
ไม้มันแรงเนี่ยพี่จะให้ดู เนี่ย
ไม้พุ่งใช่ไหมครับ
ไม้มันพุ่งหรือไม้มันแรงเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมแผลมันระเบิด ใช่ไหมเห็นไหมรอยลวดมันเห็นไหม
อม
ใช่ไหม มันดันมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
เกือบจะอมรวดแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม้มันสมบูรณ์
อืม
ครับ
ใช่ไหม เทียนทะเลเนี่ยถ้ามันนั่นน่ะคุณจะดูผิวมันได้ ผิวมันจะไม่ได้ แห้งๆอะไรนะมันจะ เห็นนะ
ครับจะออกเขียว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 วิไล
มีแตกลายงามันจะมีเขียวมีน้ำตาล คือมันสดใสอ่ะ
ครับผม
ผิวมันแลเปล่งน้ำ ใช่ไหม บางคนไม่เข้าใจนี่ไป เก็บไอ้ที่ไม้โทรมๆแล้วจะมาอัดกับเขาเลยเนี่ย อันนี้ถามว่า ไม่แนะนำ
ครับ
ควรที่จะบำรุงระบบรากเขาก่อน ให้เขาแตกยอดให้ฟูอย่างเงี้ย เห็นไหม
ให้เขาแตกสมบูรณ์ดี
เนี่ย เห็นไหม
ครับ
พอไม้มันสมบูรณ์ดีอะไรดีเนี่ยผิวมันจะสดใส
นะครับเพื่อนๆใบเขาจะอวบ
นะ
แบบนี้เลยนะไม้สมบูรณ์
อืม
ถ้าใบเท่าที่เลี้ยงมาถ้าใบมันไม่สมบูรณ์ใบมันจะแบนๆแห้งๆออกแหลมๆนิดๆนี่ครับใบสมบูรณ์เพื่อนๆใบมันจะออกอ้วน
ใบมันอ้วนเลยเนี่ย
เนี่ย เห็นไหมอย่างที่
ๆและใบจะมีขน ถ้าเห็นเพื่อนๆที่เลี้ยงเทียนจะรู้อยู่เนาะ
พี่บอกอ่ะ ใบมันจะมีขนฮะ
เพื่อนๆมีใหม่มันจะมีขนนะครับเพื่อนๆเนี่ย
มีขนนะฮะ คือเพราะว่าเทียนเนี่ยเป็นไม้ที่ เขาเรียกอะไร ระบบกองมันดี ระบบกองมันดี นะ เดี๋ยวดูดิทานุกิ เจ็บเจ็บ
เด็ดเด็ดเจ็บเจ็บต้นนี้นั่นเพื่อนนี่
นู่นนะ
ที่ว่าท้ายคลิปนี่
เดี๋ยวไปดูเนี่ยชุดเนี้ย
เจ็บ
อันนี้มันได้ประมาณแค่ 60% 70% นะ คุณดูนี่มันนี่ นี่เห็นไหมเนี่ย นี่
เนี่ยตากล้องซูมใกล้ๆเนี่ย
ซูมเข้าไปได้เนี่ย 10 กว่าปีเลี้ยงอยู่ในกระถาง
แค่นี้นะเพื่อนนะ
เนี่ย 10 กว่าปี
เล็ก
เนี่ย
ๆเล็กกว่าอันนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ย10 กว่าปีนะครับ
10 กว่าปีนะครับเพราะเราเลี้ยงในกระถางไง
ค่ะ
เราไม่ได้ลงดิน
ไม่ได้ลงดินลงอะไร
แต่ผิวดูเห็นไหมนะผิวมันจะต่างเดี๋ยวพี่เอาที่เลื่อนออกนะ อ่ะระวังนะ ขากุ้งดึงไปนู้นเลย ดึงออกไปเลยโอเค เห็นไหม ไม้นี้จบมามัน ไม้เป็นกึ่งตกกระถาง นะ
ช้า
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ๆนี่
พี่ให้เปรียบเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
ใหญ่มาก
เนี่ย
นี่
เดิมทีเนี่ยมันอยู่ในกระถางทั่วไป
10 ปีนะเพื่อน
ลองมาใส่กระถางจริงมันดูแล้วเดี๋ยวก็ จบสมบูรณ์ก็เปลี่ยนอีกใบ อันนี้ไม่แทบจะเหมือนกันมีลายมือพี่อยู่แค่ปลายๆมีอยู่แค่ลายปลาย
นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวตากล้องค่อยๆเพนดูลายนะเพื่อน
ๆอันนี้ของจริง
นี่ค่อยๆ
อันนี้ธรรมชาติ
เดี๋ยวตากล้องช้าๆช้าๆ
เนี่ยธรรมชาติ เนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปดูต้นเด็ดๆต้นเด็ดๆกันครับ
ขามัน
มา
ไปหัน
<coughs>
เพื่อนๆมาที่นี่เดินนี่เพลินนะครับผมแต่วันนี้ได้อากาศดีเดินดูเพลินครับ
ใช่วันนี้โชคดี
โชคดีมาก
ได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็หนาว
<laughs> อย่างนี้ไม้เกือบจบเนี่ยไม้สัก 80% นี่ อย่างนี้ไม้ 80%
ครับ
ใช่ไหม หรือว่าบางคนก็เรียกว่าไม้จบใหม่
ไม้จบใหม่ก็คือจบแล้วล่ะ
จบแล้วล่ะ
ก็พอคือ
ไปซ่าได้อะ
พอใจระดับนึง
เออ
แต่ถ้าเอามันเนียนกริบ
เนียน
ก็ต้องรออีกสักพักนึง
รอให้ก้อนมันแน่นกว่านี้รอเมฆมันแน่นกว่านี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเขาเรียกอะไรเมฆมันเพิ่งเริ่มตั้งเขา
กำลังฝนกำลังมา
กับฝนกำลังมาเดี๋ยวถ้ามันแน่นกว่านี้นะมัน
นี่ตากล้องมาดูฝั่งนี้จะเห็นชัดหน้าไม้
มาเรื่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆ เพื่อนๆถ้าภาพมันปุ๊บวับปุ๊บวับก็ขออภัยนะเพื่อนตากล้องมือใหม่สมัคร
มือใหม่ train กำลัง train ด้วย
ตากล้องอยู่ โอเคนี่ค่อยช้าๆ นี่อีกหนึ่งต้นนะเพื่อน
นี่เลยหน้าไม้ใช่ไหม
นี่หน้าไม้อยู่นี่
อันนี้คือหน้าไม้ใช่ไหม
ใช่ให้เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูซากธรรมชาติ อันนี้
แปะเสริมไว้ อันนี้เสริมไว้
ไม่บอกเข้าพี่ตอกไม่บอกก็ไม่รู้นะครับ
เนาะ
มันจะกลมกลืนไปหมดเลยนะเพื่อนธรรมชาติไปเลยนะ
เห็นไหมเวลามันนั่นอ่ะ
ถ้าเราทายาทาซากสีขาวมันจะขึ้นอีกไหมป่ะ
ขึ้นกว่านี้
ขึ้นแล้วแต่ตัดเลยเนาะไอ้นี่จะเด่นเนาะ
ตัด
ช่อชื่อ
นะฮะ นี่
นะครับพี่ต๋องไม่ได้มีแค่เทียนนะครับ นี่ก็มีนะครับ นี่
อันนี้ของดั้งเดิมเลยล่ะ
ฮาวาย
โพฮาวาย
โพฮาวายบิ๊กบิ๊กเนี่ยนู่น
มีแล้วที่มองนี่มีเยอะนะเพื่อนๆนะแต่โดนเทียนกลบหมดนะครับผม
ใช่ นี่ ย้อนมาดูตัวนี้นี่ก็เหมือนกันสภาพ ไม้ 70-80% เนี่ย ดูเอาละกันถ่ายให้เห็นสองคนเลยดู นะ
ต้น
เห็นไหม ว่าต้นเล็ก
ข้างหลังด้วย
เล็กหรือใหญ่ ใช่ไหม
ต้นใหญ่นะเพื่อนๆอันนี้เทียบกับพุงผมเนี่ย
นี่คือทานุกินะ
นี่ทานุกินะครับเพื่อน
ใหญ่กว่าคนอีกนะลองเทียบดู
จะเรียกว่าคากิหน่อยนะเพื่อนนะ
เล็กกว่าคากินิดเดียว
นิดเดียว
เนี่ย
เดี๋ยวให้ตากล้องซูมแพนดูผิว
แหลมเลยนะเนี่ยถ้าเป็นก้อน
เพราะว่าเราวางสายเมนไว้เนี่ย ให้มันผิวไหว ให้มันนุ่มตา
ถ้ามันแน่นกว่านี้มันจะเห็นชัดนะเพื่อนอันนี้
ใช่
ช่อยังไม่เท่าไหร่
เพิ่งเริ่มมาแล้ว เมฆตั้งเขา
แล้วมีแบบนู่น ทั้งกระถางทั้งอะไรเด็ดๆเพื่อน
ไปดูนู่นน่ะนู่นน่ะอันนู้นน่ะอันนู้นเกือบ100แต่ยังไม่ได้เอาออกโชว์ไหนนะนั่นเอง นี่ นี่กินะ
ระวังนะ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จบแล้ว
นี่ก็คือทานุกิ
ดีๆระวังข้างหลัง นี่
นี่ก็คือทานุกิ
ระวังข้างหลังจริง
ตัวนี้ใช้ระบบฝังนะ ฝัง
หยอดเข้าไปใช่ไหม
หยอดเข้าไปเลย อันนี้ไม่ใช่กิ่งตอนอันนี้เป็นเมล็ด
เมล็ด
คิดดูว่าเมล็ดเนี่ย
ผมไม่ถามแล้วกันว่ากี่ปี
อย่าถาม
อย่าถาม
เพราะว่าไม้มันมา เนี่ยมันจบแล้ว
ไอ้ข้างในเราต้องใส่เครื่องปลูกไหมป๋าก่อนหยอดเข้าไป
ใช่
ต้องใส่เครื่องปลูกแล้วก็หยอดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ปล่อยให้รากมันไหลลงมา
แล้วดูกระถางนะเพื่อน
กระถางนี่ก็สั่งปั้นของเขาโดยเฉพาะเลย นะ
มันจะเข้ากับไอ้นี่มากเลยอ่ะเพื่อนๆ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆเห็นต้นจริงกระถางจริงนะครับผม แวะเวียนมาดูผ่านมาชลบุรีบายพาสก็แวะมาดู
อันนี้เลยเก็บไว้ถามว่าทำพี่ต๋องทำทานุกิส่วนใหญ่เนี่ย จะเก็บซากธรรมชาติ จะใช้ซากธรรมชาติ เราลวดลายของธรรมชาติเอาไว้อวด ให้พวกเราได้ศึกษากัน ใช่ไหม ว่าเฮ้ย เนี่ย สิ่งที่ คอบอนไซที่เล่นไม้ซาก
ครับ
เขาเนี่ยเขาใส่ใจตรงเนี้ย จิ้มเลยตรงเนี้ย
ก็คือซาก
นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณจะทำทานุกิกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ย
หาซาก ให้ได้ก่อน
ให้ได้
และซากสวยๆไอ้พวกนี้ค่อยเอามาว่ากัน
จะดูวัตถุดิบไหมล่ะ ซากที่พี่ต๋องเก็บสะสม
ไปครับ
ไปมาอ้าวไปนู่นแค่บางส่วน มันกระจัดกระจายเดี๋ยวไปดูที่กองนู้นยังอยู่ไหมอยู่สิ
เดินตามกันแบบเรียวๆช็อตๆไม่ต้องตัดนะเพื่อน
ทำไอ้นี่กระถางให้เขาต้นนี้นะ
<laughs> นี่ก็กี่นะเนี่ย นี่ก็กี่นะ
นี่ก็กี่ดูก็กี่
นี่ก็กี่นี่ก็กี่
ดูเพื่อนๆไอ้พวกซาก เนี่ย
ใหญ่พอๆกับคนเลย
เทียบถัง200 ลิตรนะถอยไปให้เห็นถัง200 ลิตรกันนั่นดิ
เนี่ยทำเพื่อน
พอๆกันเลย ใหญ่
นี่กี่นะ
ใหญ่เท่าๆกับ คนเลย
เนี่ย ซากที่เก็บสะสมไว้เนี่ย
นี่เพื่อนมาดูโอ้โห
นี่แค่บางส่วนนะไม่ได้เอาว่านั่นนะ อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม
นี่เพื่อน
เนี่ย
อย่างนี้นี่เอง
เนี่ย สมมติว่าเราได้มาอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ครับ
เห็นเป็นอย่างนี้ก็จริง เราก็ต้องมโนแล้วเฮ้ยไม้ตัวนี้
มาพลิกดูเอียงดูนะ
ท่าไหนวะเฮ้ยลงไปนอนได้ไหม วางแตะขอบกระถาง ได้ไหมพอได้ปุ๊บนี่ฝังไหนวะ ใช่ไหมฝังหน้านี้ ได้ไหมหรือว่าฝังหน้านี้
ครับ
ใช่ไหมก็เจีย ใช่ไหมใส่นี่ เลาะนี่ ขึ้นไปนี่ใช่ไหม เดี๋ยวปลูกตีกลับ
ใครอยากเห็นพี่ต๋องเจียซากคอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดู เนาะ
เนี่ย
ถ่ายคอมเมนต์กดไลค์กันมาเยอะๆเดี๋ยวผม
เนี่ยไม่ใช่ว่า
มาถ่ายให้ดู
กุ้งลองยกเอ๊ะ
หนักนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมจะยกอันนี้ผมยังไม่ยกเลยนะ นี่นะเพื่อนไม่เบานะ นี่
นี่อย่างน้อย10
มัน
โลนะ
เนี่ยเนื้อแน่นๆนะเพื่อนๆไม่ได้เบานะ
ตัน
เนี่ย ยกเงี้ยครับ ไปเหมือนกันแล้วครับ
<laughs> นี่คือบางส่วนแล้วก็มันยังกระจัดกระจายอยู่ในสวนอ่ะพี่ต๋องวางไว้วางทิ้งไว้
ครับ
พอนั่นปุ๊บก็จะหยิบขึ้นมาใช้ คือจะไม่ทิ้งฮะ
เก็บคือทุกอย่างมีคุณค่า
คือ คิดดูตั้งแต่เริ่มเล่นเทียนอ่ะ
ครับ
30 กว่าปี
ถ้าใครไม่รู้ก็เอาเผาถ่าน
ใช่
ได้ไปถึงกระสอบ
มีนะมีพวก ถามว่าขายได้ไหมพวกตู้ปลา
ครับเอาไป
ตู้ปลาไปเรียงในตู้ปลาที่ก็จัดสวนในตู้ปลา
ไม้น้ำ
เขาจะมาเอาเยอะแยะ
ครับผม
เนี่ย
โอ้โหสวยๆ
เพราะว่า คือ ส่วนใหญ่จะมองข้าม ใครที่คิดต่าง ส่วนใหญ่จะบอกไม่ใช่ ใครที่สร้างสรรค์ผลงานอะไรมาใหม่ๆส่วนใหญ่จะมีการแอนตี้ก่อน
ครับผม
ใช่ไหมจะไม่ยอมรับ ฉะนั้นแล้วถ้าเล่นบอนไซนะครับเล่นให้เป็นระยะยาว เอาตัวพี่ต๋องเป็นที่ตั้งเลยบอกเลยบอกกับทุกคนไว้เลยว่าพี่ต๋องมีวันนี้ได้เพราะว่าพี่ต๋องไม่แคร์คำพูดของคนอื่น
ครับผม
แคร์ความคิดของตัวเองว่า เราต้องสร้างผลงานเนี่ยออกมาอวด
ให้เห็น
ออกมาโชว์
ครับผม
ให้เป็นที่ยอมรับให้ได้ ฉะนั้นแล้วพอเราเริ่มทำอะไรปุ๊บใครติ ใครว่าอันนั้นขอบคุณเขา เก็บไว้เป็นกำลังใจ
อย่าเพิ่งไปท้อ
อย่าไปท้ออย่าไปถอย เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่เอาไม่เล่นนู่นนี่นั่นก็คุณไม่เล่นแต่ผมเล่น นะมีอยู่คำหนึ่งที่พี่ต๋องใช้เสมอ ไม้กูไม่ใช่ไม้มึง
Yes.
ไม้ไม่มีอะไรทำให้มันมีอะไร
ครับผม
อันนี้แหละ อยู่ได้
นี่ครับ
แล้วเราจะชนะ
สุดยอดส่วนคลิปนี้ ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวไว้รอคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ถ้าดีๆสาระดีก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ก็อย่างกุ้งบอกนะครับว่าใครอยากดูพี่ต๋อง เจียซาก ในชุดของ บ่าวกุ้ง
ในคลิปเนี้ยคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมมา
คอมเมนต์มา
ผมจะขับรถมาจีให้พี่ต๋องเจียให้ดูเลย
<laughs>
นะครับผมก็อยากเห็นด้วย
นะ
อยากถามแทนที่ คนไม่รู้ แถบถามแทนคนไม่รู้นะครับผม
อืม
ส่วนตัวผมผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะมาถามไปรู้พร้อมกัน
คืออยากรู้อะไรอ่ะ คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาเดี๋ยว
คอมเมนต์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยกันเสริมช่วยกันเติมให้
เดี๋ยวผม ให้ โอเค
นะครับ
คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณป๋าครับผมหนึ่งคลิป
ครับผมครับผมครับผม
ที่สาระความรู้ให้กับ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนะครับผม
สวัสดีทุกคน
คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ